สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมระหว่างฮองอันยาลายพบกับทันหัวผลนี่ก็ออกมาตามคาดเลยฮองอันยาลายชนะไป2-0ฮองอันของโค้ชซิโก้เนี่ยยังคงรักษาฟอร์มที่ดีได้อย่างต่อเนื่องชนะรวดมา4เกมติดต่อกันแล้วก่อนจะเริ่มกันเนี่ยไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับโดยเกมวันนี้เนี่ยโค้ชซิโก้ส่งปราการหลังชาวเกาหลีตัวใหม่อย่างอันแซฮีประเดิมสนามนัดแรกแทนที่วูวานทันที่ติดโทษแบนส่วนตัวที่เหลือเนี่ยพี่โก้ก็จัดชุดหลักชุดเก่งลงทั้งหมด กองหน้าเนี่ยยังคงใช้เป็นวอชิงตันบันดาวยืนคู่กับวานต่วนที่นัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งปลดล็อกกดไป2เม็ดนั่นเองเกมวันนี้เนี่ยเริ่มมาก็เป็นฝั่งของทางฮองอัญญาลายเนี่ยตั้งเกมเดินหน้าบุกเข้าใส่เหมือนทุกๆครั้งแต่วันนี้เนี่ยทางฝั่งของทันหัวเนี่ยเหมือนรู้ทันมาเล่นรัดกลุ่มรับลึกเลยทีเดียวทำให้ช่วงแรกของฮองอัญญาลายเนี่ยมีตันๆไปเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยในนาทีที่25เนี่ยทันหัวก็มาพลาดท่าเสียจุดโทษจนได้แล้วก็เป็นทางเลอซวนเจืองรับหน้าที่สังหารและก็ยิงเข้าไปไม่พลาดฮองอัญญาลายออกนำไปก่อน1-0และรูปเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นทางฝั่งของฮองอัญญาลายเนี่ยที่ยังครองบอลคุมเกมไว้ได้อย่างเหนียวแน่น แต่ก็ยังไม่สามารถเบิกสกอร์เพิ่มได้จบครึ่งแรกฮองอัน1ทันหัว0เริ่มเกมครึ่งหลังมาได้ไม่นานเนี่ยนาทีที่55เท่านั้นเนี่ยวานต่วนก็ทำประตูหนีห่างออกไปเป็น2-0อาศัยจังหวะที่ทางฝั่งของทันหัวเนี่ยยังตั้งเกมกันไม่ค่อยได้แหม่และเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยวานต่วนเนี่ย2นัด3ประตูไปแล้วนะพี่แกเครื่องติดซะแล้วหลังจากอั้นมานานและรูปเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นทางฝั่งของฮองอัญญาลายที่คุมเกมได้ทั้งหมดค่อยๆเล่นทำให้ทันหัวเนี่ยไม่สามารถหาจังหวะทำประตูไล่มาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว จุดนี้เนี่ยต้องชมโค้ชซิโก้ว่าวางแผนมาได้ดีเยี่ยมทำให้ฮองอัญญาลายเนี่ยรักษาสกอร์นี้ไว้ได้ก่อนที่จะจบเกมที่สกอร์นี้เลยฮองอัญญาลายชนะไป2-0ฟอร์มตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโคตรโหดกระโดดยิงจริงๆเวลานี้เนี่ยใครก็ได้ให้ทั้งเวียดนามเลยพี่โก้บอกก็เข้ามาเลยครับน้องๆก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับ
บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ